จังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการคาราวาน CPF ลดค่าครองชีพและการแข่งขันมวยศึก CPF ยอดมวยโลก 2 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกานายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการลดค่าครองชีพแก่ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์และการแข่งขันชกมวยศึก CPF ยอดมวยโลกณบริเวณด้านหน้าอาคารเทศบาลนครนครสวรรค์โดยมีนายอดิศร กฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันชกมวยศึก CPF ยอดมวยครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์และเทศบาลนครนครสวรรค์ได้ดำเนินการโครงการลดค่าครองชีพประชาชนโดยนำคาราวาน CPF ลดค่าครองชีพประชาชนเข้าร่วมให้บริการตามนโยบายประชารัฐของรัฐบาลเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้ประชาชนตลอดจนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคให้กลับมาหมุนเวียนอีกครั้งโดยโครงการจะมีการดำเนินการระหว่างวันที่ 2-5 พฤศจิกายนนี้ทั้ง2กิจกรรมจัดขึ้นภายใต้มาตรการการป้องกันเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์อย่างเคร่งครัด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงาน